คุณผู้ชมครับช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมชาติไทยชุดซีเกมภายใต้การนำทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะพบกับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนะฮะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะ ทีมดังๆจากประเทศอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้พบกับทีมออลสตาร์ไปแล้วแต่นี่คือครั้งแรกในปีนี้ที่จะเป็นทีมชาติไทยจริงๆในการพบกับทีมลิเวอร์พูลครับซึ่งในทีมชาติไทยชุดเตรียมซีเกมใน วันนี้นะฮะก็จะมีเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์ถึงแม้ว่าจะรับใช้ทีมชาติไทยไม่ได้แต่ว่าก็จะเดินทางร่วมทีมไปด้วยรวมถึงเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังอยู่ในทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะส่วนที่มีโอกาสจะลงสนามได้ก็คือเจ้าแบ็กอาทิตย์ดาวสว่างเจ้าหนุ่ยสราวุธมาสุขเจ้ากลิ้งศิวกรจากขูภาษาเจ้าไอ้กำพลนะครับที่สำคัญนะฮะกองหน้าวันนี้น่าจะลงเป็น11ผู้เล่นตัวจริงอย่างแน่นอนก็คือเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานั่นเองครับ โดยพี่โก้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้กล่าวว่านะครับการที่จะลงทำการแข่งขันกับทีมลิเวอร์พูลทุกคนรู้ดีว่าการแข่งขันครั้งนี้เล่นในนามทีมชาติไทยแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องแต่การได้เจอทีมสโมสรระดับโลกก็จะทำให้ทุกคนมีความตั้งใจที่อยากจะทำผลงานให้ได้ดีขณะเดียวกันอดีตหัวหอกทีมชาติไทยก็ยังได้พูดถึงสภาพจิตใจของนักเตะเนื่องจากว่าเกมที่เสมอกับทีมออลสตาร์มา3-3 เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานักเตะหลายต่อหลายคน เล่นเหมือนแบบกล้าๆกลัวๆจะทำให้ผลงานในสนามออกมาไม่ดีอย่างที่ตั้งเป้าเอาไว้เพราะว่าในเกมนั้นได้เจอกับพวกรุ่นพี่ๆนะครับทำให้จังหวะการเล่นหรือการเข้าปะทะยังติดลูกเกรงใจไปบ้างแต่กับลิเวอร์พูลน่ะ พวกเขาพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองรวมไปถึงเกมนี้ได้นักเตะชุดใหญ่มาผสมผสานเข้าไปด้วยก็น่าจะทำให้สภาพจิตใจของขุนพลชุดซีเกมเนี่ยกลับมาฮึกเหิมอย่างแน่นอน สาวกกิเลนผยองของเราคนไหนที่ว่างๆก็อย่าลืมไปให้กำลังใจขุนพลช้างศึกรวมไปถึงนักเตะ SCG Muangthong United ของเราด้วยนะครับ น่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็หวังว่าทีมชาติไทยชุดซีเกมน่าจะมีผลงานที่ดีเมื่อจบ 90 นาทีของการแข่งขันครับ